แอปเปียวก็เป็นเป็นลูกเป็นหลานนะครับเป็นลูกเป็นหลานนะอายุก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับ
อ้าวพอฟื้นกินข้าวนี่เหรอ
ก็ปล่อยให้แอปเปียวไปมีสามีดีๆแล้วกันนะครับคุณลุงนภานะครับ ถ้าคุณลุงนภามี ญาตินะครับหน้าตาดีๆหน่อยนะครับถ้ามีหนุ่มหล่อๆหน้าตาดีๆหน่อยก็ติดต่อให้แอปเปรี้ยวหน่อยนะครับนะ
ว่าว่าว่าเงินเงินเงินมา
ใจให้นี่ไปนั่งใกล้ๆกัน
คุณอรุอรุณีนะครับอยากให้ลุงกับพี่เหน่งจับมือกันช่วยกันพัฒนาพื้นที่เหมือนเดิม
อืม
อ๋อเป็นไปไม่ได้นะครับคุณอรุณีนะครับนะ มันทำไม่ได้แล้วนะครับ ต่างคนก็ต่างพัฒนาพื้นที่ของตัวเองนะครับนะ วันเวลาเปลี่ยนไปนะครับ มันก็หมุนไปนะ ใครคิดจะทำอะไรก็ทำไปนะครับส่วนลุงก็คงจะพัฒนาพื้นที่ นะครับพื้นที่ของลานหลวงพ่อปู่นะครับไปเรื่อยๆนะครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับสมรชาแนลนะคะ
จนกว่าจะ
ฟังลุงพูดนะคะ
บ้านปู่จะสมบูรณ์นะครับคุณภัทรบลชาแนลสวัสดีครับ
โอ้ของเจ้าบ่ คุณพ่อน่ะแม่ข่อยเบิ่งแต่โดน
คุณ พระนิตานะสวัสดีครับไม่เอาหล่ออย่างเดียว ต้อง รวยด้วยค่ะอ๋อครับผมนะ ก็ตามนั้นนะครับ คุณสุภาวดีเกียรติเจริญถูกต้องค่ะลุงครับนะ ก็ถ้าใครมีนะครับลูกหลานนะครับ เอฟ ซี ท่านใดมีลูกหลานนะหน้าตาดี
อืม
นะหล่อรวยนะครับ
อืม
ก็ติดต่อให้แอดเปรี้ยวหน่อยเด้อนะครับ
อ่า
จะได้มาดูแลน้องแอดมินนะครับแอดมินน้อยนะครับ
อืม อืม เพราะ
คุณมินิมายสวัสดีครับ
ลุง กินอะไร
ลุงก็คงหมดสิทธิ์แล้วนะครับหมดสิทธิ์แล้วนะครับนะก็ลุงเป็นคนรักเดียวใจเดียวนะครับ คือป้าแตนคนเดียวนั่นแหละนะครับ ใครอยากจะ เป็นเมียลุงก็คงไม่ได้เป็นแล้วนะครับนะ คุณลุงนภาอยากเป็นเมียลุงก็ไม่ได้เป็นหรอกนะครับ
ลุงพลกินอะไร
นะครับ ก็คงได้เป็นแค่ชูทางใจนะครับ
ห่วย
จริงป่ะลุงจิม ได้ไหม
<laughs> บ่ได้
อ๋อไม่ได้ครับไม่ได้ลุงจิมบอกบ่ได้บ่ได้บ่ได้
ผิดศีลผิดศีลแล้ว
นะครับไม่ได้ครับผิดศีลนะครับผิดศีลข้อไหนข้อสาม
เออ
กาเมสุมิจฉาเนาะ
แม่นบ่ได้แล้วบ่ได้แล้ว
อืมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะครับ
รักเดียวใจเดียว
อ้าว หาแฟนแอดเปียวซะแล้วนะครับคุณพอดีคุณลุงนภาทักมานะครับหาว่าลุงรักแอดเปียวนะครับมามา อย่าไปคิดมากนะครับอย่าไปคิดมาก นะ ประธานบริษัทมนโอมนะครับกับพนักงานบริษัทนะครับก็ต้องพูดคุยกันเรื่องการงานเป็นเรื่องธรรมดานะครับนะ จะให้ลุงไม่คุยกับพนักงานก็คงไม่ใช่เจ้าของบริษัทนะครับ คุณวิรวัฒน์วินเนอร์สวัสดีครับนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ นะ ก็ทำงานทั้งวันเหนื่อยล้ามาทั้งวันนะครับแล้วก็รีแลกซ์ตัวเองนะครับก่อนจะไปอาบน้ำนะครับเหงื่อก็ยังเปียกอยู่นะครับ ปลูกผักหวานให้ป้าแตนห้าต้นหกต้นนะครับ ชูทางใจดีที่สุดค่ะลุงคุณสุภาพดีว้าว มีคนหนับหนุนมีคนหนับหนุน
บ่ได้
ได้ผิดศีล
ไม่อยาก ไม่อยากให้ลุงทำให้ป้าเสียใจค่ะโอ้ครับป้าแกไม่เสียใจหรอกนะครับป้าเสียใจมาเยอะแล้วนะครับ ติดต่อให้จ่าอาร์ตเลยตอนนี้จ่าอาร์ตไม่มีพันธะแล้วอ้าวอันนั้นก็เพิ่งอันนี้ใหม่ๆนะครับนะซึ่งสดๆร้อนๆยังเพิ่งไปคิดอะไรมากมายนะครับนะ อนาคตยังอีกต้องไกลนะครับยังอีกไกลนะครับอย่าไปคิดมากนะครับ นะ คุณณประภาสาธุนะครับสาวแหล่บ้านนาสมภารไม่กินไก่วัดนะลุงครับผม สมภารสมภารคือใครเจ้าวาดบอก
แม่น
อ๋อสมภารคือเจ้าวาดใช่ไหมครับ
สมภารบ่กินไก่วัด
สมภารไม่กินไก่วัด เอาแล้วอะไรเป็นไก่วัดอ่ะแม่ชีบอก แม่ชีบอกถ้าสมภารเป็นเจ้าวาดไก่วัดก็ต้องเป็นแม่ชีเหรอ
ประมาณนั้นแหละ อืม
โอ้ยว่าไปนะครับอ่ะมันเป็นคำเปรียบเทียบเปรียบเปยนะครับนะอย่าพูดไปทะเลถลายนะครับ ลุงตอบเรื่องนี้หลายรอบแล้วครับผมขอบคุณครับนะ ก็ต่อไปให้หาย ทางแคลงใจนะครับนะจะไม่ได้ ต้องมา พูดนะครับรำรีรำไรนะครับ ทำมากินรักครอบครัวคุณลุงพลขอบคุณครับนะครับคุณอะไรเอ่ยนะครับ อ่าคุณพี่พรพี่มนนะครับขอบพระคุณครับนะครับเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่เข้าใจนะครับ
ขอโทษด้วยคุณจิม มา
นะ
ขอโทษนะ
การกระทำด้วยวาจานะครับจะเป็นการ
มันจะเมื่อละหันได้แปดนาทีก่อน
อ่าเขาเรียกว่าดูถูกแบบไกลๆนะครับหรือว่าเป็นการดูหมิ่นแบบไกลๆมันก็ไม่ดีนะครับนะ เจอยังไงเจออย่างนี้ เอฟซีที
ชัดไหมเอฟ
พีแตนซ่าอ๋อขอบคุณจ้าเข้าใจแล้วแบบนี้นี่เองนะ
ซี ชัดกดหนึ่งนะคะถ้าไม่ชัดกดสองนะคะยายจะได้ลงไลน์นะคะ
ว่าแล้วเชียร์กาแฟดำครับผม ตั้งแต่